โอ้โห backflip double backflip เย็ดเค โอ้ยกับแตก
Ay, like what it do, ayy, I just put up to look shawty swerving in that coupe, ayy, cheeky, I don't love no thotties, put it on.
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Rider Republic นะครับผมเป็นเกมปั่นจักรยานที่สามารถลงมาเดินได้นะครับโคตรเท่เลยอะเกมนี้ไม่ได้มีแค่จักรยานนะครับ จริงๆมันมีอีกหลาย vehicle อะค่อยๆเล่นกันไปว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมแต่หลักๆเลยที่ผมสนใจที่สุดสำหรับเกมนี้เลยก็คือการปั่นจักรยานนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเล่น Downhill ใน PS2 ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ และชอบมาก เกมนี้จะพาเรากลับไป หวนคืน feel เหมือนตอนเราเด็กได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ลองเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มัน สำหรับตัวอย่างเกมอันนี้นะครับมันเล่นได้4ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปมันครับผมว่าแม่งสนุกยังไงนะครับ เย็ดเค back what ตอนนี้เราอยู่บนความละเอียด 4K ที่ 60 เฟรมนะครับผม ปรับสุดและสามารถดูแบบภาพสวยๆได้เลย ใครคอมแรงๆ เอ้ยใครโทรศัพท์แรงๆนะครับ คอมไม่น่ามีปัญหานะครับ เปิด full screen ดูเลย 21:9 เห็นภาพกว้างๆ Holy Bright อ้าวเชี่ยยังไม่ได้กดอะไรเลย พากูไปเล่นซะแล้ว เฮ้ โอ้โห ทาง เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าได้ว่ะ ทางนี้ผมว่าได้เลยว่ะ เอ้ย มาแล้วครับผม โอ้โห ออกตัวไปแล้วครับผม Red Bull Holy Bike จักรยานศักดิ์สิทธิ์ไปครับ กด LB ปั่นได้ ปั่นเข้าไป ปั่นยิ่งกว่าเครื่องซักผ้า ปั่นเข้าไปครับ เอเคมีคนหัวทิ่มเอ้ย มีคนไปแล้วลงเขา ไม่ครับ เราจะไม่เป็นอย่างนั้น เราจะเป็นคิงด้านความเร็ว เราจะไปให้ได้รถทุกรถนะครับ จักรยาน มอไซค์เอ้ย มอไซค์ยังไม่เคยลองจริงจังว่ะ จักรยานนี่กำลังจะจริงจัง นะครับ4ล้อ2ล้อไม่สนครับ ขอแค่เร็ว เราเล่นหมด <laughs> โอเค เราอย่าลงเขาเรียกว่าไง หิมะเยอะนะครับ เฮ้ย โอ้โห ปั่นเลยอย่างงี้ เฮ้ย โอ้โห backflip ไปหนึ่งทีม ใช่ อันนี้ right spin ไปทางขวากดผิดนะครับ เออโหโคตรแรง spin เฮ้ย มีอีก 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 อุ้ยไอ้เจี๊ยชน กูชนขอบ กูเออ ยังอยู่ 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 <laughs> จอเทาเลย นึกว่าเล่นไอ้นี่อยู่พวกเกมแบบ first person เฮ้ย ขออีกทีดีๆ อันนี้เลยครับ backflip สวยๆ 7K เอ้ย โอ้ยเหี้ยขางต้นไม้เลย ที่3ครับ เฮ้ย โอ้โห โค้งนี้ใช่เลย ไอ้เหี้ย โค้งใน downhill เลย โอ้โห คิดถึงมาก โอ้โห โอ้โห ดูมันลงดิครับ โคตรแรง โอ้โห ลงถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่2นะครับ ชิวๆชิวๆ ชิวไปก่อน ชิวไปก่อน โอ้โห ดูมันไหลลง โอ้โห โอ้โห หลุดโค้งปะเนี่ย ไป ปั่น โอ้โห backflip double backflip เย็ดเค โอ้ยกับแตก จอเทา เฮ้ย เบรกเบรกโอเค เดี๋ยวแหก มี drift มี drift เราต้องเป็น drift king ครับ drift ทุกอย่างจักรยานก็ไม่เว้น วับ ปั่นโอเค drift เสร็จแล้ว ปั่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอทางตรงปั่นเข้าไป ซ้าย อุ้ย โอ้เอาจริงก็บังคับยากกันนะเนี่ยทุกคน ปั่นเข้าไป หมดแล้วครับหมดแรงปั่นปล่อยไหลแล้วกันตอนนี้ โอ้โห feel ได้อยู่นะ feel ได้อยู่นะเหมือนเล่น PS2 เลยอะแต่เป็นเวอร์ชั่น 2021 เดี๋ยว
Wow, that was some filthy, filthy riding at the Red Bull Holy Bike.
เฮ้ย จักรยาน ใหม่ สีเขียว
Remember, slaying big events like that will earn you stars and help get you to the Invitational.
spin เยอะขึ้นอ๋อ นี่ไงมี stat จักรยานบอก
All right,
ด้วย
you've unlocked some
ใครวะ ใครหัวเราะวะ โอ้ map ใหญ่มากนะครับ บอกเลย ไม่เบื่อกันแน่นอน Fast Travel First Snowboard เราจะไปเล่น Snowboard กันทุกคน Snowboard Snowboard Trick Academy เดี๋ยวตัวเกมเต็มออก ถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะเดี๋ยวจะซื้อมาเล่นให้ดูนะครับผม แต่ตอนนี้เรามีเวลาอัดคลิปเพียงแค่4ชั่วโมง เราจะเล่นให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวนะ ไปไงวะเนี่ย โอเค กดปุ่มเดิมนั่นแหละ Backflip เย็ดเคโคตรหล่อ วู้ฮู้ ลงแบบหล่อๆครับ เนี่ยปึ๊บ เย็ดเคโคตรจะฮิปฮอป วู้ฮู้ เอ้ยลืมกดผิดอันนี้ เฮ้ย ขึ้นไม่ทันน่ะ เราต้องแบบ spin ซ้ายขวาปะเฮ้ย ผมว่าอันนี้โค้งใหญ่ เนี่ย ramp ใหญ่ ไปครับ double backflip ฮึบ ฮึบ เย็ดเค โอ้โห ผมต้องไปหัดเล่นแล้วว่ะ แบะเขาให้ เดี๋ยวมันต้องมีท่าเยอะแน่เลยอนาคต กด X แล้วกด B X B เอ้ย เอาใหม่ Auto Landing กดค้างเลยก็ได้นี่หว่า to flip กด A แล้วกด Y กด A แล้วกด Y กดแล้วยังไง โอเค good landing ใช้ได้ใช้ได้ แต่เพราะว่าจักรยานมันกว่า <laughs> นึกถึงด่าน 13 ของ Downhill เลยอะ
Give it some beans and keep collecting those stars to unlock more career choices.
New Gear โอเคมีของเล่นใหม่นะครับผม
I'm stoked for you.
โอเค บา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 ขอ skip แล้วกันนะครับ เราไม่มีเวลาเล่นเยอะ <laughs> มีระบบอะไรให้เล่นอีกครับผม
All right, now it's time to equip yourself with some snow gear.
โอเค ได้เวลาเอา snow gear มาใส่ โอ้โห เลือกได้อย่างนี้เลย โคตรจะเฟี้ยวฮะ เรามีจักรยานหลายคันนะ นี่ฮะ กด X โอเค
Remember, to earn those stars, it's all about landing those big tricks.
งอ
So express yourself and show us some artistry.
เฟี้ยวปะ เท่ปะ open world ด้วย ไหนลองดูดิ เฮ้ย เออ โหยคนเล่นเยอะจัดเลยฮะ หมอบได้ไหม หมอบได้ไหม หมอบไม่ได้เหรอ <laughs> เย้ถึงแล้วครับ เฮ้ย เรามีบอร์ด2อันทุกคน stat เหมือนกันเลยที่ไม่เหมือนคือหน้าตา แล้วเอาอันนี้ดีครับ เอ้าไปเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้จับคีย์บอร์ด เอ้ยไม่ได้จับจอย ไป ไป อ๋อ รอบนี้เป็นบอร์ด เมื่อกี้มันเป็น2ขา นี่ขาเดียว ใช่ปะวะ ลืมไปละ โอ้ยทางเนี้ยเราเซียน เราต้อง flip โชว์ เด็กๆเข้าไปหน่อย perfect landing อะฮะทุกคน ฮึบ2 flip ไปเลย คือคงต้องสูงกว่านี้ถ้า2 flip 2 flip ต้องสูงกว่านี้ อย่างนี้2 flip perfect เอา medium ว่ะ medium ได้ไงเนี่ย ไปครับ โคตร downhill พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป เตรียมตัว เตรียมตัว flip เตรียมตัวฮึบ อุ้ย medium อีกแล้ว ไม่ perfect landing เลย เฮ้ย เราเข้าร่องบ้างครับร่องไปได้ปะวะ ไปได้ดิ ทุกทางมันต้องไปได้ดิวะ อึ๊บ อุ้ย อันนี้ลงไม่สวยเลย ไม่เป็นไร <laughs> เข้าร่องมันเลี้ยวพอดี อดเล่นท่าเลย โดดเข้าเส้นชัย อ้าว เขาแข่งอะไรกันอะทำไมกูได้ที่โลอะ <laughs> เฮ้ย บอร์ดใหม่อีกแล้วทุกคน เช็ดแค่ equip เดี๋ยวคลิปนี้เราไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาท่องโลกกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผม เดี๋ยว part หน้าจะมาในเร็วๆนี้แน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ